เรา
เราเล่าก่อนนอน
อี พี ที่
Return ก่อนเราเล่าก่อนนอน Return อี พี ที่
สี่
สี่ ต้องพูดเสียงต่ำกันด้วย <laughs> วันนี้เราจะมาในธีมของเพิ่งตื่น
<laughs> จะไม่ใช่เราเล่าก่อนนอนเราเล่าหลังตื่น
<laughs> เรา เออหาว่าครับคือบางทีบางทีเราเล่ากลางคืนเราก็กลัวกลัวเขามาฟังด้วยครับเพราะว่าไปดูที่เขาแชร์แชร์กันเป็นกระแสช่วงหนึ่ง
อ่าข้ามาข้าแค่ผ่านมา
อะไรสักอย่างเอ้ยของของกูดูอันนี้ของกูดูที่เขานั่งเล่าเรื่องผีแล้วมันมีไฟแวบข้างหลังแล้วคนก็แคปภาพไฟนั้นมาเป็นหน้าคนยืนฟังอยู่
เฮ็ด
เออกูก็เลยกลัวกูก็เลยคิดว่าเล่ากันตอนบ่ายๆดีกว่า
อืม
กูกูดูของอันนี้ The Ghost Radio เขาเล่าเรื่องผีอ่ะเขาเล่าเล่าเล่าสักพักหนึ่งมีเสียงผู้หญิงโผล่มา ข้าแค่ผ่านมาเป็นเสียงผู้หญิง
แล้วมีคนเขียนในคอมเมนต์ด้วยนะว่าแบบวินาทีเท่านี้มี
เออใช่
อ๋ออ๋ออ๋อ
สิบกว่าอันอะแบบ
ใช่แล้วก็ดู
ที่ผู้ชายที่ผู้ชายเขากำลังเล่าอยู่แล้วแล้วก็เปลี่ยนเป็นเสียงผู้หญิง
ใช่ใช่ใช่ อืมข้าแค่ผ่านมาของเรามีบ้างไหมครับมีก็ใส่วิไว้
ไม่ค่อยอยากให้มี
<laughs> โอเคเริ่มจากเรื่องเศร้าย่อยน้ำลายเขาไม่ใช่ย่อยน้ำลายดิเขาเรียกว่าน้ำย่อยเรียกน้ำย่อยเออย่อยน้ำลายเรื่องนี้นะครับชื่อเรื่องว่า
ใคร เรียกเรียก เรียกน้ำย่อย
Hello from the other side Hello from the other side <laughs> เป็นเรื่องสั้นนะครับผมคนเล่าเนี่ยเป็นนักเรียนอยู่ตอนนั้นเป็นนักศึกษา
หมดแดง
หัวแดงไม่ใช่นักศึกษาผู้หญิงเขาบอกว่าสมัยมัธยมต้นเนี่ยสมัยมต้นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยอ่าเขาอะอยากไปเล่นกับเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งมากซึ่งบ้านคนนั้นเนี่ยอยู่แบบข้างๆเลยแล้วก็รู้แหละว่าแบบเพื่อนไม่ได้อยู่บ้านอะไรเงี้ยแต่ไม่แน่ใจว่ากลับมาหรือยังแล้วก็เลยหยิบโทรศัพท์ตัวเองเนี่ยโทรไปหาแต่เพื่อนอะไม่ไม่มีโทรศัพท์มือถือก็เลยโทรหาเป็นโทรศัพท์บ้านไปแทนเมื่อก่อนอะนะมีโทรศัพท์บ้านอืมก็โทรปรากฏว่ามีคนรับสายเป็นเสียงแบบผู้ชายแบบถ้าฟังจากเสียงคิดว่าจะเป็นผู้ชายวัยกลางคนเพื่อนเราเนี่ยอยู่ไหมเขาตอบอย่างเย็นชาว่าไม่อยู่ก็เราก็เลยถามว่าเออแล้วจะกลับมาตอนไหนเขาก็บอกไม่รู้ตอบแบบห้วนมากแบบห้วนมากๆเลย
ดีขึ้นเยอะเลย
ผู้หญิงคนนี้ก็เลยวางสายไปแล้วก็มาคิดคิดว่าเอ้ยบ้านเพื่อนมีเพื่อนอยู่คนเดียวที่เป็นผู้ชายแล้วเสียงเมื่อกี้คือใครแต่ว่าคิดว่าคงเป็นญาติคิดว่าแบบญาติมาหาอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่มีไม่กี่นาทีต่อมาเนี่ยคนในบ้านคนในบ้านเพื่อนพร้อมเพื่อนเนี่ยก็เดินออกมาผ่านหน้าบ้านเราเราก็เลยไปถามเขาว่าเอ้ยเมื่อกี้มีใครอยู่บ้านปรากฏว่าไม่มีใครอยู่เลยสักคนแล้วคนที่รับสายคือใครแล้วจะโทรผิดก็ไม่ใช่เพราะปกติโทรเบอร์นี้มาตลอดแล้วก็เมมเบอร์โทรศัพท์บ้านคนนี้ไว้ใครกันนะ
อ๋อนี่คือจบแบบนี้เลยเหรอ
จบแล้วจบแล้วอืม
จบแบบเปิด
Hello from the other side
เนี่ยมีอีกเรื่องหนึ่งสั้นมากอันนี้สั้นกว่าเดิมอันนี้ชื่อเรื่องว่าหญิงชายที่ป้ายรถเมล์ตอนนั้นเนี่ยคนเล่าเขาเล่าว่าตอนนั้นเนี่ยนั่งรถเมล์ไปกับเพื่อนเส้นรัชดาผ่านป้ายรถเมล์แถวแถวอโศกก็เห็นชายหญิงคู่หนึ่งอ่ะยืนอยู่ที่ป้ายรถเมล์ ก็ไม่สนใจอะไรพอรถเมล์วิ่งไปเรื่อยๆอีกสองสามป้ายก็เห็นชายหญิงคู่เดิมเนี่ยยืนอยู่ในป้ายรถเมล์ในท่าเดิมเลยแต่เป็นป้ายรถเมล์ใหม่นะ
อืม
เราก็เลยนิ่งเงียบไปจนไปถึงป้ายที่ต้องลงคือศูนย์สิริกิติ์พอลงจากรถเพื่อนที่นั่งไปด้วยกันขึ้นคำแรกเลยมึงเห็นเหมือนที่กูเห็นไหมเราก็ไม่อยากเชื่อว่าเห็นอะไรแต่ในใจคือเชี่ยก็เลยตอบไปว่าเออตา
อืม
มึงว่าช่วงนั้นแบบมันเป็นช่วงแบบเขาใส่ชุดอะไรคล้ายๆกันวะ
อาจจะชุดคล้าย
ไอ้นี่ไงสมัยเสื้อฮาวายแบบเดอะทอยอ่ะ
ๆถูก ไม่มันคล้ายๆคลิปอันนี้ที่กูดูก็คือเป็นคลิปอะนะ
อืม
ในใน Facebook เขาแชร์กันอยู่ช่วงหนึ่งไม่นานประมาณอาทิตย์ที่แล้วเป็นผู้ชายคนหนึ่งเขาขับรถเป็นคลิปอะนะ
อืม
อันนี้คือกูเล่าเฉยผู้ชายเขาขับรถไปปุ๊บแบบผ่านป้ายรถเมล์ไปปุ๊บฟุบไปตอนแรกกูไม่เห็นอะไรที่ป้ายรถเมล์เว้ยผ่านฟุบไปแล้วเขาก็เอ้ยนั่นเด็กนี่แล้วเขาก็วนกลับมา
อืม อืม
คือเขามีกล้องหน้าตรงเนี้ย
อืม
แล้วเขาก็หันไปคุยตรงป้ายรถเมล์คุยเหมือนคุยคนเดียวอะ
เอ้า
แต่คุยเป็นเรื่องเป็นราวนึกออกปะไอ้หนูไปไหนลูกนึกออกปะแล้วก็แบบคอมเมนต์ก็เขียนใครไม่เห็นผมเห็นใครผมไม่เห็นกาวปะเนี่ยแบบว่าแบบว่าคอมเมนต์แบบมีสองฝั่งก็คือแบบไม่เชื่อไม่เชื่อไปเลยแบบว่าหาผู้ชายคนนี้แบบเสพกาวแบบเยอะไปหมดอะ
อืม อืม
แบบลอยมาหรือเปล่าเสพมากี่หลุมอะไรเงี้ยกับอีกกลุ่มนึงผมเห็นเหมือนกันแล้วเขาคุยกับเด็กคนนั้นแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยแบบไปไหนลูกอ๋อจะไปวัดพ่อแม่อยู่วัดเหรออะไรเงี้ยอยู่วัดยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะไปส่งมันจะเคอร์ฟิวแล้วแล้วก็บอกแล้วเด็กก็ขึ้นมาแล้วก็ไปส่งแต่ไม่เห็นเด็กกล้องเป็นกล้องเนี้ยแล้วก็ก็ไม่เห็นเด็กแล้วเขาก็ขับไปทางวัดเว้ยแต่ว่ากล้องมาตัดไปก่อนแบบไม่ถึงวัดแล้วเขาก็มาแชร์พิมพ์เล่าให้ฟังว่านี่อย่างนี้อย่างนี้ใช่ป่ะแล้วเขาก็ตรงคอมเมนต์อ่ะเขาก็แปะภาพเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นเมื่อประมาณ สองสาม ปีก่อนว่ามีคนรถชนตรงเนี้ยตรงป้ายรถเมล์แบบพ่อแม่เสียชีวิตตายทั้งครอบครัว
โห
เออตายทั้งครอบครัวทั้งเออเขาก็แบบว่ามันบังเอิญหรือเปล่าครับอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ว่าผมเจอจริงๆนะอะไรเงี้ยเขาบอกใครใครว่าผมเสพใครว่าผมอะไรผมไม่ได้เสพตรวจฉี่ได้เลยผมตรวจมาให้ดูแล้วตรวจมาให้ดูจริงๆอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแต่แบบมันหาดูได้
อ่า อืม อืม
เอาเรื่องสั้นจองก่อนเหรอ
อ่ะ
มีอยู่สองเรื่อง เอามาจาก Reddit เรื่องแรกมีอยู่ว่ามีพ่อคนหนึ่งเขากำลังเดิน คืออยู่ในบ้านพ่ออยู่ในบ้าน
อืม
กำลังขึ้นชั้นสอง
อืม
ก็เหมือนแบบเข้าห้องไปนอนอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ไปเอากล้องวงจรปิดมานั่งดูกล้องวงจรปิดเนี่ยคือเป็นกล้องที่แบบไปดูเด็กอะไป
อืม
อ๋อ
ดูเด็กไป
อืม
อืมอืม
ดูสัตว์เลี้ยงอะ เขาก็ดูแล้วก็เห็นแบบภรรยาเขาอะกำลังร้องเพลงกล่อมลูกอยู่เขาก็นั่งยิ้ม มีความสุขแบบเห็นภรรยาตัวเองกำลังกล่อมลูกนอนอยู่แล้วสักพักภรรยาก็เคาะประตูกลับมาจากร้านสะดวกซื้อแล้ว
เฮีย
อ๋อ
แล้วใครอยู่กับลูกไม่รู้อะ
แต่ในกล้องมันจะไม่ค่อยชัดใช่ป่ะใช่บอกใช่
อืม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 
อีกเรื่องนึงอืมเรื่องนี้คนใน Reddit เขาบอกว่าเหมือนเขาเคยได้ยินตอนเป็นเด็กแล้วแบบขนหัวลุกมากเลยเรื่องเกี่ยวกับเด็กผู้ชายคนหนึ่งก็แบบนอนอยู่บนเตียงปกติใช่ไหมแล้วเขาก็ได้ยินเสียงเสียงเดินอะนอกห้องก็เลยก็เลยแง้มออกไปดูแบบแง้มตาไปดูเปิดประตูอะไรเงี้ย
อืมตอนแก้ผ้าด้วยเปิดมาง้างหมัดเนี้ย
นั่นกูนั่นกูไอ้เหี้ยนั่นกู
นั่นแหละเขาบอกว่าพอดูใช่ไหมเขาเห็นเหมือนใครไม่รู้อะกำลังเหมือนแบกศพพ่อแม่เขาอยู่อะแล้วเหมือนกำลังเหมือนลากอะลากศพพ่อแม่เขาไปไปไว้บนเก้าอี้แล้วเด็กชายก็กลัวก็ไม่รู้จะทำอะไรอะก็เลยกลับไปกลับไปแกล้งหลับต่อก็คือเหมือนจะแกล้งหลับทั้งคืนเลยคืนนั้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
แล้วระหว่างระหว่างที่แกล้งหลับแกล้งหลับอะก็เหมือนมี มีคนนั้นอ่ะคนฆาตกรอะเข้ามาแล้วก็มุดไปใต้เตียงของเด็กชายอ่ะ
อืม
ไปอยู่ข้างใต้เอ้ยแต่แต่ก่อนมุดอ่ะฆาตกรอ่ะเหมือนเอาเลือดพ่อแม่อะเขียนเขียนบนผนังอ่ะผนังไหนไม่รู้นะเขาไม่บอกเขียนบนผนังอ่ะเป็นอะไรไม่รู้เด็กชายแบบมองมองแบบเหมือนอ่านไม่ออกเพราะมันมืดอ่ะมันมืดใช่ไหมไฟมันปิดแล้วก็พอเขาเขียนเขียนเสร็จใช่ไหมก็เขาก็ไปหลบข้างใต้เตียงหนึ่งชั่วโมงผ่านไปก็ลองแบบแง้มตาออกมาดูแบบเริ่มมีแสงสว่างนิดนึงใช่ไหมก็ลองแบบพยายามอ่านอ่านดูดีๆอะรอยเลือดที่เขียนอะเขียนว่า
อืม
I know you are awake ก็คือฉันรู้ว่าคุณตื่นอยู่แล้วก็ทันใดนั้นอะเด็กชายก็รู้สึกเหมือนมีอะไรขยับใต้เตียง จบจบแค่นี้
เฮีย
อืม
อะไรวะเนี่ย
รอดไม่รอดก็ไม่รู้ด้วย
เมื่อกี้พูดถึงใต้เตียงนึกถึงเรื่องหนึ่งได้อันนี้มันเป็นหนังสั้นแล้วกันแต่จะขอเล่าเล่าแบบรวบรัดคือมันมีผู้ชายอยู่คนหนึ่งเนี่ยคนนี้เขาเป็นเจ้าของโรงแรมแล้วงานอดิเรกของเขาเลยนะเวลาลูกค้าเข้าไป พักในห้องห้องของเขาอ่ะเป็นโรงแรมเล็กๆอ่ะโรงแรมแบบกระจอกกระจอกเลยอ่ะบ้านเหมือนห้องห้องเช่าอ่ะเขาชอบแบบแอบดูกล้องที่อยู่ข้างในเออแล้วก็แบบชักวุงชักว่าวอะไรเงี้ยแล้วเขาทำอย่างนี้เรื่อยมาจนกระทั่งมีผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะเข้ามาพักอาศัยอยู่ในห้องนั้นเขาก็ดูเขาก็แบบช่วยตัวเองไปแล้วดูผู้หญิงคนนั้นกำลังถอดเสื้อผ้าไปแล้วอยู่ๆระหว่างที่ผู้หญิงคนนั้นกำลังถอดเสื้อผ้าผู้หญิงคนนั้นก็หยุดแล้วก็ได้ยินเสียงคนเคาะประตูแบบเหมือนมายืมอะไรสักอย่างนึงเขาก็เลยเปิดประตูออกไปปรากฏมีผู้ชายคนหนึ่งอ่ะใส่ผ้าปิดใส่แบบใส่หมวกใส่หมวกแก๊ปอะไรเงี้ยใส่แว่นตาดำอะไรเงี้ยแล้วก็ใส่ชุดดำทั้งตัวเลยเข้ามาแล้วก็แทงที่ผู้หญิงคนนั้นไปที่ท้องแล้วผู้หญิงคนนั้นก็ล้มลงเลยแล้วไอ้ไอ้คนที่เป็นเจ้าของโรงแรมคือเห็นทุกอย่างเลยแล้วจะจะโทรหาตำรวจแต่จะโทรก็กลัวแบบกลัวตัวเองจะโดนจับเพราะว่าตัวเองมีกล้องอยู่ก็ไม่กล้าโทรพอหันมาหากล้องวงจรปิดอีกทีนึงอ่ะปรากฏว่าไอ้ฆาตกรคนนั้นอ่ะมายืนอยู่หน้าห้องเขาละไอ้เจ้าของโรงแรมก็เลยแบบเชี่ยทำไงดีก็เลยตีหน้าซื่อว่าไม่รู้อะไรก็เลยแบบออกมาทำตีหน้านิ่งเลยรับอะไรครับจะให้ช่วยอะไรไหมครับไอ้ฆาตกรที่มาก็บอกเออผมอยากได้ห้องนี้ผมขอเช่าห้องนี้ได้ไหมขอขอกุญแจห้องนี้อะไรเงี้ยซึ่งห้องนั้นอะเป็นห้องข้างๆของห้องผู้หญิง
อืม เออ อ่า
เออแล้วไอ้ไอ้เจ้าของโรงแรมก็ทำตีหน้าซื่อแต่มือเนี่ยสั่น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 มากสั่นแบบหนักมากแล้วก็รับเงินมาแล้วเขาก็คิดว่าจะทำไงดีเขาก็ดูกล้องวงจรปิดปรากฏว่าไอ้ฆาตกรคนนั้นอะก็ เหมือนเข้าไปในห้องผู้หญิงแล้วก็เอาเงินอะเอาไปซ่อนไว้เป็นเงินแบบเยอะมากเงินแบบใส่กระเป๋าเยอะมาก
อืม
ไอ้เจ้าของโรงแรมก็เลยแบบคือเจ้าของโรงแรมตอนนี้เป็นหนี้อยู่เป็นหนี้เยอะมาก
อืม
แล้วก็แบบไม่กล้าแจ้งตำรวจแล้วก็คิดว่าเออกูจะไปเอาเงินนั้นมาแล้วก็หนีออกจากที่นี่ก็คือจะไม่ช่วยผู้หญิงคนนั้นแบบไม่แจ้งความไม่เป็นพยานการฆาตกรรมอะไรทั้งสิ้นเขาก็เลยรอจังหวะที่ฆาตกรคนนั้นออกไปมีวันนึงฆาตกรก็ออกไปใช่ไหมมันเพิ่งผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงหลังจากเหตุการณ์มั้งตัวเจ้าของโรงแรมก็เลยรีบเอากุญแจสำรองอะไขเข้าไปในห้องของผู้หญิงคนนั้นเพื่อที่จะไปเอาเงินที่มันซ่อนไว้อยู่เขาก็เข้าไปปรากฏว่าผู้หญิงอะยังไม่ตายแบบว่าโดนแทงที่ท้องอะแต่นอนนอนนิ่งๆเลยนะแต่ว่ายังไม่ตาย ยังแบบหายใจแบบเฮือกเฮือกแล้วก็เรียกเรียกให้ช่วยช่วยด้วยช่วยอะไรเงี้ยแล้วไอ้เจ้าของโรงแรมไม่ยอมช่วยเพราะว่าแบบถ้าช่วยมันก็โดนนะใช่ไหมมันก็รีบไปที่เงินแล้วก็รีบไปคว้าเงินมาเลยแล้วกำลังจะออกไปปรากฏว่าฆาตกรมาถึงก็เลยไปซ่อนอยู่ใต้เตียงซึ่งผู้หญิงคนนั้นอะนอนอยู่ข้างๆใต้เตียงสมมตินี่คือเตียงเนี่ยสมมตินี่คือเตียงใช่ไหม
อืม
อยู่นี่อยู่นู่น
เออผู้หญิงอยู่ตรงนั้น
อืม
ผู้ชายอยู่ข้างล่างเตียงแล้วฆาตกรเข้ามาแล้วเจอว่าผู้หญิงยังไม่ตายแม่งก็เลยหักคอตัวผู้หญิงตายเลยแล้วแม่งหันหันหน้าตัวผู้หญิงอะมาที่เตียงแล้วก็เอามือที่ตายแล้วของผู้หญิงทำเงี้ย เออหน้าอยู่เงี้ยจ้องหน้าตัวเจ้าของโรงแรมอยู่อย่างเงี้ย เหมือนมันรู้อะเออมันทำแค่นี้เลยแต่มันก็ไม่ทำอะไรต่อนะแล้วฆาตกรก็ก็ก็อยู่ในห้องจนแบบจนเจ้าของโรงแรมอะก็เลยซ่อนอยู่แล้วก็กลัวมากแล้วก็รอจนค่ำอะไรเงี้ยพอค่ำเสร็จปุ๊บก็เลยรีบหนีออกมาหนีออกมาไปที่ห้องของตัวเองจะไปแจ้งตำรวจไปห้องกล้องวงจรปิดตัวเองอะ
อืม
พอแจ้งตำรวจอะหันไปอีกทีนึงคือเห็นกล้องวงจรปิดอะคือฆาตกรอยู่หน้าห้องตัวเองแหละแล้วฆาตกรก็แบบเหมือนมันตอนแรกมันทำตีหน้าซื่อใช่ไหมไอ้เจ้าของโรงแรมมันยังทำตีหน้าซื่ออยู่อ่าฆาตกรก็เลยเข้ามาแล้วก็ตีฟาดเจ้าของโรงแรมไปจนสลบไปตื่นมาอีกทีปรากฏว่าศพของผู้หญิงคนนั้นอยู่ในห้องเขาแล้วก็มีเงินเต็มเลย
อืม
แล้วตำรวจก็มาจับตัวเจ้าของโรงแรมแทน
อ่า
แล้วระหว่างที่โดนจับก็คือไอ้ฆาตกรก็ยิ้มให้อยู่ในฝูงชนอ่ะยิ้มให้แล้วก็จบ มานี่
นี่ฆาตกรวางแผนตั้งแต่แรกแล้ว
ใช่ฆาตกรวางแผนตั้งแต่แรกอะ
เห็นภาพเลยสัตว์ ของของกูก็มีภาพไอสัตว์
ตาเหลือกๆอะ มีมาเป็นภาพด้วย
นี่
โอ้โห
มีเป็นภาพ
อินเสิร์ตต้องขึ้นครับ
นี่เป็นเรื่องอันนี้กูเรื่องกูก่อนแล้วกันเรื่องขนาดขนาดกลางไม่สั้นไม่ยาวเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับครูคนหนึ่งที่เรียนจบมาจากภาคอีสานแต่มาทำงานที่จังหวัดสมุทรปราการโรงเรียนมีหอพักครูอยู่ในหมู่บ้านด้วยครับอ่าอันนี้คือไม่แน่ใจว่าลักษณะของหอพักครูเป็นยังไงนะแต่จากที่เขาเล่าเนี่ยเหมือนจะพักกันหลายคนเหมือนจะพักหลายคนนะแล้วมีบ้านที่แบบโคตรโคตรรกอ่ะเป็นบ้านพักครูที่แบบรกๆหน่อยอ่ะ
อืม
อ่าแล้วเขาก็แบบไปพักในหมู่บ้านนี้ซึ่งบ้านพักครูจะอยู่ระหว่างซอยที่สิบเจ็ดถึงซอยสิบเก้า
อืม
บ้านพักมีสองชั้นไม่แน่ใจว่าคำว่าบ้านพักอยู่ระหว่างนี่คือบ้านพักใหญ่ๆหรือเปล่าพักครูใหญ่ๆนี่คือผมไม่แน่ใจนะแต่เขาบอกว่าประมาณซอยสิบเจ็ดถึงซอยสิบเก้าอ่ะอ่าเราได้ห้องข้างล่างห้องที่สองก็คือมันน่าจะมีห้องย่อยๆที่ข้างในที่ในบ้านมั้ง
อืม
อันนี้ถ้าถ้าความเข้าใจผมนะเป็นห้องย่อยๆข้างในบ้านอีกทีนึงซึ่งห้องเราเป็นบ้านร้างไม่มีคนอยู่อาศัยต้นไม้รกมากวัชพืชที่ปกคลุมบ้านและบ้านร้านขายของชำอยู่ไกลมากถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ซอยสามเวลาไปซื้อของก็จะยืมจักรยานเพื่อนก็คือแบบว่าบ้านเขาอยู่ระหว่างซอยสิบเจ็ดถึงซอยสิบเก้าแต่ว่าถ้าอยากจะไปซื้อของต้องไปถึงซอยสาม
อืม อืมอืม
ก็เลยต้องยืมจักรยานจากหอเพื่อปั่นไปอ่ะทีนี้เขาก็เลยเล่าว่าเออเนี่ยเวลาปั่นไปที่ซอยสิบเก้าเนี่ยปั่นไปไม่ถึงครึ่งซอยก็จะมีสุนัขไล่กัดเขาก็คือแบบกัดจริงจังอ่ะเอาตายก็เลยแบบว่าเขาไม่ไปซอยสิบเก้าแล้วแบบเวลาผ่านก็ผ่านซอยสิบเก้าได้ใช่ป่ะเปลี่ยนไม่ผ่านซอยสิบเก้าผ่านซอยสิบแปดไปซอยสิบแปดเหมือนเดิมหมาแม่งไล่กัดเหมือนเดิมเขาก็เลยเปลี่ยนไปซอยสิบเจ็ดซอยสิบเจ็ดเนี่ยเขาบอกว่า
อืม อืม
ในขณะที่ปั่นไปคิดว่าเป็นเหมือนเหมือนกับสองซอยที่ผ่านมาไหมปรากฏว่าทุกอย่างคือเงียบกริบไม่มีสุนัขไม่มีหมาไม่มีคนด้วย
อืม
มีบ้านแบบมีเป็นเป็นทาวน์โฮมแต่ว่าคนอาศัยอยู่แค่ไม่กี่หลังทำให้ดูแบบวังเวงมากแต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรมากทีนี้วันหนึ่งเขาบอกเขากำลังนั่งเล่นเกมอย่างเมามันก็คือแบบเขาบอกว่าลองนึกภาพแบบหอพักเก่าๆ
อืม
หอพักสมัยเก่าอ่ะที่แบบว่าโต๊ะคอมเอ่อกระจกบานเกล็ดบานเกล็ดที่แบบเวลาแบบหมุนแล้วมันจะแบบค่อยๆพับลง
อ่า
อ่ะก็คืออยู่ข้างๆโต๊ะคอมเลยฝั่งเดียวกันข้างหลังเป็นเตียงเป็นห้องน้ำเป็นประตูห้องอะไรเงี้ยอ่าใช่เขาก็บอกว่าอ่าเขาก็เลยเปิดเสียง
เนี่ยอ่ะห้องเล็กๆกันเนาะ
M เอส เอ็น ดังขึ้นน่าจะนานมากอ่ะ M สมัย เอ็ม เอส เอ็น อ่ะเขาก็เลยหยุดเล่นเกมแล้วก็เปิดกล้องคุยกับเพื่อนอ่าทีนี้พอเปิดกล้องไว้ปุ๊บเขาบอกว่าเขาลืมลืมปิดประตูเขาไม่ได้ลืมปิดเขาเปิดไว้เขาเปิดประตูหลังห้องแล้วก็ประตูห้องน้ำไว้อ่ะคือเขาตั้งใจเปิดโดยปกติของเขาอยู่แล้วแล้วเขาก็บอกว่าเออเพื่อนเพื่อนถามครั้งแรกว่าอยู่กับใครเขาก็ตอบว่าอยู่คนเดียวแต่ทีเนี้ยไอ้เพื่อนฝั่งนั้นอ่ะมีอยู่ห้าห้าถึงเจ็ดคนฝั่งเขาอ่ะอยู่คนเดียวทีนี้เขาก็เลยว่าเออขอไปเข้าห้องน้ำก่อนจะไปเข้าห้องน้ำพอพูดเสร็จก็ลุกไปเข้าห้องน้ำกลับมาปรากฏว่า กล้องเพื่อนนะปิดไปเขาเปิดกล้องอยู่คนเดียวอ่ะแล้วเพื่อนก็ถามว่าอยู่กับใครก็ตอบว่าอยู่คนเดียวเพื่อนก็ถามย้ำอีกว่าอยู่กับใครอันนี้ก็ตอบว่าอยู่คนเดียว
อืม
แล้วเพื่อนก็บอกว่าตอนที่เราไปเข้าห้องน้ำกล้องค้างตรงหน้าห้องน้ำแล้วเห็นเห็นผู้หญิงคนหนึ่งผมยาวใส่เสื้อสีขาวกางเกงสีเทาเราไม่เชื่อที่เพื่อนพูดเพื่อนได้ส่งรูปมาให้ดู
โอ้โห
มีรูปจริงๆนี่คือเพื่อน
เฮ้ย
ก็คือนั่นคือห้องน้ำเหรอ
ใช่กำลังจะไปเข้าห้องน้ำอ่าทุกคนอาจจะไม่เห็นภาพผมส่งลิงก์ไปให้คนตัดต่อแล้วครับตอนนี้
อื
<laughs> คนตัดต่อฝากแคปฝากอะไรไปแปะเอาแล้วกันนะกูไม่แคป
ม
<laughs> กูไอ้เหี้ยทีนี้เขาก็ย้ำว่าไม่มีการตัดต่ออะไรทั้งภาพพอตื่นมาเราก็ไปกินข้าวแบบว่าโดยปกติคือเวลาคนเราอยากรู้อะไรจะไปกินข้าวแล้วก็ถามป้า
เป็นรูป อืม
แกก็ยื่นผ้าไปดูว่าเนี่ยรู้จักผู้หญิงคนนี้ไหมเป็นภาพนี้เลยนะ
อืม
แกก็ถามยื่นให้ป้าดูป้าบอกว่าดูสักพักหนึ่งแล้วส่งให้คนในร้านข้าวคือป้าแกไม่รู้จักแต่ว่าส่งให้คนในร้านข้าวดูทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าผู้หญิงคนนี้คือผู้หญิงที่มาจากภาคอีสานมาทำงานที่สมุทรปราการก็คือคุณคุณเหมือนคนนี้เลย feel เดียวกันเลยแต่ว่าเธอทำงานก่อสร้างแล้วมากับแฟนเธอพักที่ทาวน์เฮาส์อยู่ซอยสิบเจ็ดอยู่กันหลายคนแฟนเธอเป็นคนเจ้าชู้มีเมียน้อยและไม่ค่อยกลับมาหา
ตอนสิบเจ็ดด้วย
ก็คือซอยที่บ้านน้อยๆวังเวงวังเวงอ่ะแล้วก็คือแล้วเธอก็ท้องคือผู้หญิงก็ท้องและผู้ชายก็ไม่กลับมาหาแล้วพอวันหนึ่งอะผู้ชายกลับมาหาผู้หญิงบอกว่าท้องผู้ชายบอกให้เอาออกแต่เธอไม่ยอมแฟนเธอเลยเดินจากบ้านไปและไม่กลับมาอีกเลยคือทิ้งไปเลยเออแล้ววันต่อมาคือเพื่อนๆเพื่อนๆออกไปทำงานกันน่าจะเป็นแบบพักกับเพื่อนๆคือผู้หญิงอันนี้คือผู้หญิงในรูปนะพักกับเพื่อนน่าจะพักกับเพื่อนแต่แบบวันนี้แบบไม่ไปจะพักเพราะว่าไม่สบาย
อืม
อยากพัก อ่ะทีนี้พอไปพักปุ๊บถ้าคิดสั้นฆ่าตัวตายพอกลับมาเพื่อนๆกลับมาปุ๊บเห็นก็คือเห็นตายแล้วอ่ะ
อืม
ไม่ทันแล้วคือเพื่อนไม่ได้เอะใจว่าเออเพื่อนจะเป็นอะไรหรือเปล่าตอนออกไปนะก็แบบไม่ทันแล้วแล้วเขาก็บอกว่าหลังจากตายได้ไม่นานคือเฮี้ยนมากแบบหลอกคนในละแวกนั้นบ่อยจนแบบในซอยเริ่มทยอยกันออกก็คือไม่ได้อยู่แค่ในบ้านแล้วออกมาข้างนอกเออคือแบบหลอกคนในละแวกนั้นอ่ะบ่อยมากแล้วเขาบอกว่าป้าบอกเพิ่งหยุดเฮี้ยนไปได้สามเดือนกว่าก่อนเราจะมาอยู่นี่แหละเราก็ไม่ได้คิดอะไรถ้าใช้ชีวิตแล้วก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมเหมือนไม่มีไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็มีช่วงวันหยุดยาวที่ครูครูคุณครูเขากลับหอพักคือคนนี้เขาเป็นครู
อืม อืม
เขากลับหอพักกันหมดเลยแล้วเหลือเขาคนเดียวใช่ปะ
อืม
ขณะที่เราก็เล่นเกมอยู่จะห้าโมงเย็นแล้วได้ยินเสียงเหมือนคนทุบประตูห้องน้ำปัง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 เสียงดังมาก
เยอะทุบประตูห้องน้ำ
ห้องน้ำก็คือที่ที่เห็นภาพเมื่อกี้
อืม
มันดังมาจากในห้องเราเลยเราได้ยินเสียงก็สะดุ้งตกใจมากทำเป็นไม่สนใจหลายวันต่อมาในขณะที่เรานอนอยู่ได้ยินเสียงคนเดินในห้องเดินไปเดินมาเราทำเป็นไม่ได้ยินแล้วนอนต่อก็คือแบบรู้ว่าว่ามีแต่ว่าไม่สนใจอะไรเงี้ยเออแบบรู้แล้วว่ามีอ่าทีนี้ก่อนก่อนนอนคืนนึงเขาก็พูดไปถ้ามีจริงแน่จริงคืนนี้ออกมาให้หวยด้วยเข้าฝันก็ได้อ่าและอยากได้อะไรก็จะให้พูดออกมาด้วยความโมโหไม่ได้ทันคิดอะไร
อืม อื ม ฮะ
แล้วเราก็หลับไปฝันว่าเห็นตัวเองนอนอยู่บนเตียงและได้ยินเสียงก๊อกแก๊กที่บานเกล็ดประตูอ่ะแล้วเราก็หันไปเห็นเป็นมือเหี่ยวๆเล็บยาวๆกำลังจะเอามือเข้ามาในบานเกล็ดด้วยความที่ตกใจคิดว่าเป็นโจรอันนี้คือฝันนะ
เออ เออ
เลยลุกจากที่นอนแล้วไปหยิบมีดมาฟันที่มือ
อืม
ฟันมือขาดได้ยินเสียงกรีดร้องสักพักก็หายไปและได้ยินเสียงคนทุบประตูอยู่หน้าห้องแล้วก็เสียงก็เงียบสักพักเห็นเงาดำๆรูปผู้หญิงเออเป็นรูปร่างผู้หญิงผมยาวยืนอยู่ปลายเตียงพูดว่าอยากได้หวยไม่ใช่หรอเราเราตอบว่าใช่ผู้หญิงคนนั้นก็เลยให้หวยมาสองตัวได้จริงไอ้ที่ได้หวยจริง
อืม
พอเราตื่นมาตอนตอนเช้าโทรให้น้องซื้อให้อ่านี่ก็ซื้อไปปกติ
อ่า
เขาบอกว่าพอถึงวันได้หวยปรากฏว่าถูก
อืม
คือถูกรางวัลจริงๆโทรไปถามน้องน้องบอกว่าลืมไม่ได้ซื้อให้อ๋อไอ้เหี้ยสรุปลืมเราก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าเขาไม่ใช่คนติดหวย
อืม
เขาแค่พูดไปลอยๆเพราะว่าด้วยอารมณ์เออทีนี้ช่วงนั้นเราไม่อยากกลับบ้านขนาดมีวันหยุดยาวเลยยังไม่อยากกลับพอไปทำงานที่โรงเรียนก็คือทำไมมีแต่คนทักว่าทำไมช่วงนี้ดูคล้ำๆหน้าหมองๆโดนของหรือเปล่าเราก็บอกว่าไม่โดนไม่ดอกมั้งแต่ช่วงนั้นไม่สบายบ่อยมากเป็นแบบเป็นระยะระยะระยะ
เออ
คือจะหายจะเป็นเป็นแล้วก็หายเป็นเป็นหายทีนี้มีอยู่วันหนึ่งเราก็กลับกลับบ้านก็คืออยากจะกลับบ้านขึ้นมาซะงั้นเราก็กลับไปบอกบอกที่บ้านแล้วก็ไปหาที่บ้านเราเดินไปบอกพี่ที่แบบอยู่บ้านละแวกแวกใกล้กันอะแต่แบบมาทำงานที่ไกลๆเหมือนกันเออแล้วเขาแบบว่าเออเดี๋ยวกลับบ้านเหมือนกันเลยพรุ่งนี้กลับเลยไหมก็กลับเขากลับกับพี่เขาเว้ยแล้วพอไปถึงบ้านยายถามว่าทำไมผอมจังหน้าดูคล้ำมากก็คือแบบคนทักเยอะมากว่าผอมหน้าคล้ำอะไรเงี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปวัดตื่นเช้ามายายพาไปวัดเป็นวัดป่าที่มีคนนับถือมากในละแวกพื้นที่นั้นไปถึงวัดปุ๊บพอเดินเข้าไปในศาลาพระพูดว่าโยมพาใครมาด้วยเราก็หันหลังกลับไปมองไม่เห็นใครเลยพระบอกว่าโยมนั่นแหละมีคนตามมาด้วยไอ้นี่เจ้าของกระทู้เขาเลยบอกว่าเดี๋ยวขอลองเชิงพระอยากรู้ว่าจริงหรือเปล่าเขาเลยถามผู้ชายผู้หญิงเพราะว่าที่เห็นคือผู้หญิงใช่ไหม
อืม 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 อืมผักเกิน อืม
พระตอบว่าผู้หญิง
อืม
เราถามว่าตามมาจากไหนท่านตอบว่าตามมาจากที่ทำงาน
อืม
อ่าเราก็ถามแล้วว่าเขาต้องการอะไรแล้วท่านก็ตอบตอบว่าแล้วโยมพูดอะไรกับเขาไว้ก็คือเขาพูดเลยว่าขอหวยสองตัวอยากได้อะไรเอาไปเลยแล้วแล้วเขาต้องการอะไรจากจากเขาก็คือถามพระพระก็ตอบว่าเขาต้องการชีวิตโยม
อืม โอ้ my god
อ่าทีนี้ก็เลยแบบว่าเอาละไอ้เหี้ยทำไมของตั้งเยอะตั้งแยะไม่เอาอยากได้ชีวิตเขาก็เลยมีวิธีแก้ไหมเขาก็บอกว่าไปรดน้ำมนต์รดรดน้ำมนต์รดเจ็ดวัดภายในภายในวันเดียวต้องได้เจ็ดวัดและทำภายในสามวันนี้เท่านั้นคือถ้าเกินสามวันนี้น่าจะไม่รอดแล้วเขาก็ยายก็พาไปรดน้ำมนต์เจ็ดวัดแล้วก็ไม่เคยเห็นอีกเลยเรากลับมาทำงานอยู่ห้องนั้นต่อจนครบหกเดือนแล้วเราก็ย้ายไปทำงานที่กทมแล้วก็ยืนยันว่าเรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงไม่ได้เรื่องแต่งขึ้นมาอันนี้เรื่องนี้เป็นจากเจ้าของกระทู้ในพันทิปเดี๋ยวผมแปะไว้ใต้คลิปเลยนะถ้าใครอยากจะไปอ่านเองหมดแล้ว
เรื่องต่อไป อันนี้เรื่องแต่งนะเรื่องยาวเรื่องนี้มาจาก The Dark Corner สองนะครับผมชื่อเรื่องว่าผมไม่น่าไปกดติดตาม OnlyFans ของแฟนผมเลย
โอ้
เรียบร้อย
กูเห็นมันผ่านแต่กูยังไม่อ่าน
อันนี้น่ากลัวไหม
ยังไม่ได้อ่านกันเราจะมาอ่านพร้อมกันวันนี้
โอเค
รู้สึกว่าสยิวมาก
เราจะมาเริ่มสยองพร้อมกัน
ชิบหายกูไม่กล้าดู OnlyFans เลย
โอเคผมยอมรับว่าผมเป็นซิมและไม่ผมไม่ได้ดีใจที่เป็นคนประเภทนั้น
ซิมคืออะไรนี่ใครแปลได้แปลด้วยนะฮะฝากด้วย
ถ้ามีโอกาสได้ย้อนเวลากลับไปห้ามตัวเองในช่วงที่เริ่มมีนิสัยแบบนั้นแล้วก็ผมจะรีบกลับไปทันทีเลยตอนนั้นผมยังเป็นเด็กขี้เงี่ยนคนหนึ่ง <laughs> และแค่ผู้หญิงเข้ามาคุยหรือเข้ามาเล่นกับผมนิดเดียวสมองผมก็คิดไปไกลแล้วแต่ผมก็พูดก็พูดเถอะนะเธอเป็นคนสวยมากมากจนไร้ที่ติดวงตาสีน้ำตาลที่สะท้อนแสงเป็นประกายดูช่างเย้ายวนชวนหลงทุกครั้งที่มองลิปสติกสีแดงบนริมฝีปากอันแสงนุ่มแสนนุ่มนวลและน่าจูบเวลายิ้มออกมาก็เห็นฟันสีขาวเรียงตัวกันสวยงามราวกับเป็นไข่มุกที่ซ่อนไว้อยู่ในใต้มหาสมุทรแถมยังมีสีผมดำเข้มที่พลิ้วไหวเบาๆตามแรงลมทางด้านหลังชุดเดรสที่เธอใส่เนี่ยสวยแนบตามสรีระราวกับว่ามันหลงไหลในเรือนร่างของเธอและผมเข้าใจว่าทำไมร่างกายของเธอมีส่วนเว้าโค้งที่ถูกต้องอย่างถูกที่ถูกทางเห็นแบบนั้นแล้วก็ยิ่งทำให้ผมรู้สึกหมั่นเคี้ยวได้สัมผัสสักทีก็คงดีไม่น้อย
มันเหี้ยวซะแล้ว
ผมไม่อยากเชื่อเลยว่าเธอจะยิ้มให้ผมปากของเธอปากของผมค่อยๆเปิดอ้าปากด้วยความตกตะลึงผมนั่งจ้องเธออยู่ที่โต๊ะมุมหนึ่งในคาเฟ่พร้อมกับความสงสัยในในหัวว่าเมื่อไหร่ฝันดีๆแบบนี้จะจบสักทีฝันรอบนี้ช่างยาวนานเหลือเกินนานจนเธอลุกขึ้นมาและเดินมาหาที่ผมเสียงเดินของของรองเท้าส้นสูงและสะโพกที่ขยับไปมาเธอสะกดสายตาของผู้ชายของสายตาของผมอยู่หมัดแล้วเธอก็นั่งลงบนเก้าอี้ข้างๆผมแล้วถามผมว่ากำลังมองเธออยู่หรือเปล่าพระเจ้าช่วยเสียงของเธอมันดีมากๆมันแสนหวานเหลือเกินช่างลื่นหู <laughs> ผมสะบัดหัวไปเหมือนคนโง่ไม่อยากเชื่อเลยว่านี่คือเรื่องจริงและเธอขำที่เห็นผมทำท่าเงอะงะแบบนั้นแค่เสียงหัวเราะที่ผมได้ยินก็ไพเราะดังเสียงเพลงแล้วโอ้โหโห
ข้างรักไอ้เหี้ยข้างรัก
ข้างรักข้างรักจนกระทั่งในเช้าตรู่ผมรู้สึกว่าคุณนี่น่ารักจังนะเธอเธอพูดพร้อมกับกัดกัดริมฝีปากกลางเล็กน้อยอ๋อผู้หญิงคนนั้นมาพูดกับเขาว่าเออเธอนี่น่ารักจังเลยนะ เรื่องราวของเราก็ประมาณนั้นแหละก็เจอกันครั้งเดียวเธอก็ได้ใจผมเต็มๆอย่าหาว่าผมโม้เลยแต่ความสัมพันธ์ของพวกเราพัฒนาเร็วมากทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากจนผมรู้สึกเบลอไปหมดเบลอเหมือนกับวิวข้างทางที่เรามองในขณะอยู่บนรถไฟที่กำลังวิ่งด้วยความเร็วสูงพอรู้สึกตัวอีกทีนึงอ่ะคนที่นั่งข้างๆของผมก็มีเธออยู่แล้วราวกับว่าเก้าอี้ตัวนี้มันเป็นของเธอมาตั้งแต่แรกมันรอเธอมาตลอดผมรู้สึกว่าพระเจ้ากำลังยิ้มให้ผมอยู่ท่านกำลังรับฟังความปรารถนาของผมเช่นเดียวที่ผมรับความความปรารถนาของเธอในทุกสิ่งเธออยากได้อะไรผมยอมทุกอย่างโดยไม่รู้เลยว่าผมกำลังสูญเสียความเป็นตัวเองไปทีละเล็กทีละน้อยผมเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวเพื่อเธอเริ่มไม่สนใจเพื่อนฝูงสักคนแต่ช่างมันเถอะอยู่กับไอ้พวกนั้นก็ไร้สาระอยู่แล้วผมเลิกเล่นเกมทุกอย่างเพราะมันเป็นกิจกรรมสำหรับพวกเด็กน้อยไม่ใช่กิจกรรมสำหรับคนอายุยี่สิบกว่าอย่างผม
กูเล่นกูเล่นกูเล่น
เล่นอยู่ทุกวันเลย
ยังไงกูก็เล่นไอ้เหี้ย
แล้วผมจะไม่เสียเวลาอีกต่อไปผมเริ่มขายคอลเลกชันของ จี ไอ. Joe ยอมทำงานที่ผมเกลียดเข้าไส้ซื้อรถคันใหม่แพงๆกู้เงินก้อนโตมาผ่อนบ้านหลังใหญ่จนเกินความจำเป็นพร้อมกับเซ็นให้เธอเป็นเจ้าของร่วมอีกด้วยทั้งหมดก็เพื่อสนองความต้องการของแม่เสือสาวทั้งนั้นอย่างน้อยเซ็กของพวกเราก็โคตรแจ่มเลย มันแจ่มซะจนทำให้ผมมีความคิดว่าไม่มีความคิดที่จะห้ามเธอในหัวในตอนที่เธอบอกผมว่ากำลังจะสมัคร OnlyFans มันดีกับพวกเราแน่ที่รักเธอพูดพร้อมกับใช้นิ้วม้วนไปที่ปลายผมแขนของเธอช่างเรียวงามซะจนใจผมแทบจะละลายทันทีที่ได้มองเราต้องหาเงินนะที่รักอีกอย่างหนึ่งพวกที่เข้ามาดูเนี่ยก็ทำได้แค่มองมีแค่เธอคนเดียวเท่านั้นที่ได้สัมผัสมันผมถอนหายใจและยอมแพ้กับเหตุผลต่างๆที่เธอกล่าวก่อนจะพูดด้วยความหงุดหงิดว่าอย่างนั้นก็ไม่ต้องบอกผมละกันว่าคุณโพสต์บ้าบออะไรผมไม่อยากรับรู้อะไรทั้งนั้นเธอร้องตะโกนออกมาด้วยความดีใจกระโดดขึ้นมาที่ตักผมรอยยิ้มของเธอเป็นเหตุผลว่าทำไมผมต้องยอมทนกับอะไรที่ตัวเองไม่ชอบเพื่อเธออยู่เรื่อยก็คือยอมนั่นแหละยอมให้แฟนทำ OnlyFans มันมึงยอมไหม
ต้องดู limit ไม่รู้ว่าไอ้เหี้ย
และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวในชีวิตของผมเรื่องราวที่แสนเลวร้ายและน่ากลัวที่สุดทุกคืนผมมักจะนอนฝันร้ายและตื่นขึ้นมาพร้อมกับจำอะไรไม่ได้สักอย่างแถมรู้สึกหมดแรงกว่าตอนที่ผมกำลังเข้านอนด้วยบริเวณเตียงนอนของผมมักจะเปียกโชกไปด้วยเหงื่อของผมเช่นกันผมหลับลึกมากกว่าเดิมก็จริงแต่หลังจากตื่นมาผมกลับรู้สึกว่าตัวเองไม่มีพลังในการใช้ชีวิตระหว่างวันเลยผิวพรรณดูหมองคล้ำขอบตาดำแถมมือทั้งสองข้างยังสั่นด้วยความอ่อนแรงตลอดทั้งวันในตอนแรกผมคิดว่าอาจจะเครียดเกินไปเพราะผมทำงานหามรุ่งหามค่ำไม่ออกไปเจอเพื่อนฝูงติดอยู่กับความสัมพันธ์ที่มองเผินๆเหมือนจะดีแถมมีแต่หนี้ท่วมหัวอีกต่างหากคงเป็นเพราะแบบนี้ร่างกายก็เลยเริ่มห่อเหี่ยวหมดแรงผมไม่ใช่เครื่องจักรที่เอาแต่ทำงานทั้งวันโดยไม่เหนื่อยสักหน่อยใช่ไหมล่ะหลังจากนั้นไม่นานเริ่มมีรอยฟกช้ำตามแขนทั้งสองข้างต้นขาหลังเข่าข้อศอกร่างกายของผมเริ่มมีรอยช้ำแดงๆเล็กๆปรากฏขึ้นอย่างไม่ทราบสาเหตุและมันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆทุกเช้าแถมก็ยิ่งเจ็บซะจนเหมือนกับว่ากำลังโดนมดคันไฟกัดแฟนของผมบอกว่าเธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นแต่รู้อย่างหนึ่งว่ามันเกิดพร้อมกับไอ้ OnlyFans บ้าอะไรนั่นและผมจะพบคำตอบที่นั่นอย่างแน่นอนผมรีบจัดแจงสมัคร Account OnlyFans เพื่อติดตามเธอทันทีแต่ผมก็ต้องผิดหวังในสิ่งที่อยู่ในนั้นก็เป็นอะไรที่ดูปกติทั่วไปส่วนใหญ่เป็นภาพของเธออยู่ในชุดชั้นในและภาพเปลือยอีก สองสาม ภาพแค่นั้นเลยจริงๆไม่มีอะไรที่พอเป็นสิ่งที่ผมกำลังตามหาอยู่เลยแต่นั่นก็เป็นเพราะเธอมีอีก account หนึ่งซึ่งชื่อ account อีกอันหนึ่งมันเป็นนามแฝงของเธอและเธอไม่เคยบอกกับผมว่าเธอสมัคร OnlyFans ขึ้นมาอีกอันงานนี้ต้องขอบคุณเพื่อนผมที่รู้จักเขาเก่งด้านไอทีและช่วยผมตามสืบจนเจอต้องขอบคุณมากจริงๆทันทีที่โทรศัพท์ผมสั่นจากข้อความเพื่อนคนนั้นก็บอกชื่อ ไอ ดี และ Account หนึ่งผมรีบวิ่งเข้าไปในห้องน้ำและขังตัวเองไว้ในนั้นผมใช้มือที่ชุ่มไปด้วยเหงื่อหน้าจอเพื่อปลดล็อกโทรศัพท์นิ้วโป้งผมสั่นเป็นเจ้าเข้าเลยกำลังชำระเงินเพื่อเข้าถึง Account ของเธอและในที่สุดสิ่งที่อยู่ข้างในก็ทำให้ผมกลัวขึ้นมามันเต็มไปด้วยรูปภาพประหลาดๆกะโหลกศีรษะของสัตว์นานาชนิดตั้งเรียงรายอยู่บนสถานที่ที่มีลักษณะเหมือนที่ประกอบพิธีกรรมที่พื้นมีเทียนจำนวนหนึ่งตั้งอยู่ตามจุดต่างๆบนสัญลักษณ์อะไรบางอย่างที่ถูกเขียนไว้ด้วยชอล์กซึ่งผมจำได้ดีว่าเป็นพื้นของห้องใต้ดินที่บ้านภาพขาวดำของซากศพสุนัขที่คว้านเครื่องในออกมาและวางเรียงวนรอบตัวมันภาพอีกจำนวนหนึ่งเป็นภาพของศพผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์อุบัติเหตุบางคนแขนขาขาดบางคนโดนไฟคลอกจนผิวหนังละลายไหม้จนเกรียมไปเลยบางคนลูกตาก็ถูกทับจน แบนเหมือนเยลลี่ไอ้รูปบ้าๆพวกนั้นมันมาจากไหนกันเธอได้มาได้ยังไงทำไมพวกผู้ดูแลระบบใน OnlyFans ไม่ลบมันออกไปผมรู้สึกคลื่นไส้จนอยากจะอ้วกออกมาขณะที่ใช้นิ้วเลื่อนผ่านไปเรื่อยๆเท่านั้นยังไม่พอคอมเมนต์ในแต่ละภาพทำให้ผมงงไปอีกสัญลักษณ์รูปร่างประหลาดพร้อมกับตัวอักษรลายเส้นที่ดูวกไปวนมาซึ่งดูไม่น่าจะมีคีย์บอร์ดตัวไหนบนโลกพิมพ์ข้อความแบบนั้นออกมาได้คอมเมนต์ทั้งหมดนับร้อยนับพันในนั้นมันถูกเขียนในภาษาที่ผมไม่รู้จักมาก่อนแต่สิ่งที่ผมขนหัวลุกมากที่สุดคือคลิปที่เธอโพสต์เอาไว้ความหวาดกลัวต่อจิตใจของผมในขณะที่กำลังนั่งดูมันเนื้อหาที่อยู่ในคลิปแต่ละอันไม่ใช่แนวเดียวกันกับภาพอันสยดสยองเมื่อครู่ แต่มันเป็นคลิปวิดีโอเธอกำลังจ้องมาที่เลนส์กล้องอย่างผิดวิสัยเหมือนเธอกำลังจ้องมาที่ผมคลิปส่วนใหญ่ดูเหมือนไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรต้นคลิปเธอจะถือกล้องหันเลนส์มาที่หน้าของตัวเองจากนั้นเธอจะค่อยขยับมันเข้ามาใกล้เรื่อยๆใกล้มากขึ้นจนกระทั่งริมฝีปากสีแดงเหมือนเลือดของเธอแทบจะจูบกับเลนส์กล้องอยู่แล้วเธอเริ่มกระซิบบางอย่างออกมาผมเสียบหูฟังเข้ากับโทรศัพท์เพิ่มเสียงสุดเพราะอยากรู้ว่าเธอพูดว่าอะไรแต่สิ่งที่เธอพูดกลับเหมือนบทสวดอะไรบางอย่างที่ผมฟังไม่ออกผมไม่เข้าใจเลยจริงๆว่ามันหมายความว่าอะไรถึงมันจะดูเป็นภาษาที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนแต่กลับทำผมขนลุกมากจริงๆยิ่งผมฟังก็ยิ่งรู้สึกทรมานมากขึ้น เธอกำลังตวัดลิ้นไปมาอยู่ในหูของผมหลังจากนั้นเองเธอก็เดินมาในห้องนอนพร้อมกับยืนค่อมผมขณะกำลังหลับอยู่แล้วคลิปวิดีโอก็ถูกเร่งความเร็วขึ้นซึ่งผมสังเกตว่าเธอยืนค่อมร่างของผมนานอยู่หลายชั่วโมงเลยทีเดียวหลายชั่วโมงในขณะที่ผมนอนดิ้นไปมาจากฝันร้ายเธอก็ยืนค่อมผมอยู่ตรงนั้นพร้อมกับถือกล้องและถ่ายหน้าผมไปด้วยผมกดหยุดวิดีโอเพื่อพยายามควบคุมสติตัวเอง หัวใจเต้นแทบหลุดออกมาจากอกเมื่อรู้สึกดีขึ้นมานิดหน่อยจึงกลับไปดู OnlyFans ของเธอต่อคลิปต่อมารอบนี้เธอตั้งกล้องไว้กับขาตั้งที่อยู่บนข้างเตียงแล้วหันกล้องมาที่ผมเธออยู่ในท่าเดิมอีกครั้งกำลังยืนค่อมผมที่นอนหลับแต่รอบนี้เธอไม่ได้มองอย่างเดียวเธอก้มตัวมาใกล้ผมแล้วกางแขนสองข้างของผมออกมาจากนั้นก็ใช้เข็มจิ้มไปที่แขนของผมก่อนที่จะก้มลงไปเลียเลือดหยดเล็กๆที่ไหลออกมาและหันมาที่กล้องพร้อมกับแสยะยิ้มอย่างน่าสยดสยองโหมดกลางคืนของกล้องนี้ยังทำให้ดวงตาของเธอส่องสว่างราวกับปีศาจที่ดูน่ากลัวผมอ้าปากค้างกับสิ่งที่เห็นและเกือบจะทิ้งโทรศัพท์ลงจากมือและให้ผมพูดเลยนะ account ของเธอมีคลิปแบบนี้เยอะมากคลิปที่เธอจะเอาเข็มมาจิ้มผมเลียเลือดที่ไหลออกมาและหันมายิ้มให้กล้องมันมีเป็นร้อยๆคลิปและทุกคลิปเธอทำแบบนี้เหมือนกันหมดหลังจากนั้นผมก็ลองเปิดคลิปล่าสุดของเธอขึ้นมาหน้าจอโทรศัพท์ค่อยๆสว่างจนเผยเห็นห้องใต้ดินของบ้านผมแต่สิ่งที่ดูนั้นมันผิดปกติไปจากเดิมภายในห้องเต็มไปด้วยแสงสีส้มสลัวๆที่ส่องสว่างมาจากเปลวเทียนเหมือนห้องใต้ดินของผมกลายเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมลักษณะเดียวกันกับที่ผมเห็นในรูปก่อนหน้านี้กะโหลกศีรษะของสัตว์จำนวนมากถูกตั้งเรียงรายรอบห้องที่พื้นห้องก็เต็มไปด้วยอักขระสัญลักษณ์ประหลาดมากมายถูกเขียนด้วยชอล์กมีควันพวยพุ่งออกมาที่ขอบจอ และสิ่งที่อยู่ตรงกลางระหว่างความวุ่นวายทั้งหมดคือคนรักของผมที่กำลังโป๊เปลือยเธอใช้เลือดที่อยู่บนพื้น ขึ้นมาทาและลูบไล้ตามร่างกายของตัวเองพร้อมกับส่งเสียงครวญครางออกมาจากลำคอที่เบาซะจนฟังดูเป็นเสียงแหบและที่อยู่ตรงหน้าอกของเธอคือโต๊ะขนาดเล็กซึ่งโต๊ะมีรูปของผมที่บริเวณดวงตามีรอยไหม้ที่ดูเหมือนโดนบุหรี่จี้เข้าไปสิ่งที่ผมกำลังดูอยู่มันทำให้ผมกลัวจนน้ำตาไหลหลังจากนั้นเธอเริ่มขยับมือของตัวเองไวขึ้นไวขึ้นจนผมมองเห็นมือเธอเป็นแค่จุดแดงๆแวบไปแวบมาเงาของมือเธอกำลังขยับอย่างรวดเร็วพลิ้วไหวไปมาบนใบหน้าของเธอก่อนที่เธอจะพูดว่าอีกไม่นาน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 ทุกครั้งที่เธอพูดเสียงของเธอจะสูงขึ้น จนกระทั่งมันกลายเป็นเสียงกรีดกรีดร้องเหมือนคนโรคจิตทุกคำที่เธอพูดออกมาดังก้องไปทั่วห้องราวกับเสียงปืนและหลังจากนั้นวิดีโอก็ตัดจบผมกระพริบตาอยู่หลายรอบเพื่อปรับโฟกัสพร้อมกับพยายามควบคุมสติตัวเองไม่ให้หลุดไปจากที่ได้เห็นอะไรที่โคตรน่ากลัวเมื่อสักครู่แต่แล้วโทรศัพท์ของผมก็สั่นขึ้นมาอีกครั้งหัวใจผมเกือบวายขณะอ่านข้อความแจ้งเตือนอยู่บริเวณด้านบนของของจอที่รักคืนนี้กลับบ้านกี่โมงคะ จบ
กลับบ้านกี่โมงวันนี้
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวกลับเลยนะ
ก็คือก็คือขังตัวเองในห้องน้ำในบ้านแหละ
มันเหมือนพวกหนังฝรั่งที่แบบ
อืม
ซาตานอะไรเงี้ยนะ
อืมพวกลัทธิซาตานอะไรเงี้ยแต่อีกไม่นานคืออะไรเอาผู้ชายไปละ
อืม คิดว่าคิดว่าอาจจะเรียกซาตานเลยคิดว่านะ
สังเวยหรอสังเวยผู้ชาย
เออ feel สังเวยเลยนะคิดว่านะ นั่นแหละครับสำหรับวันนี้
หมดแล้วเหรอเฮ้ยสี่สิบนาทีแล้ว
สงสาร น้องตัดต่อ
เออครั้งที่แล้วชั่วโมงหนึ่งไอ้เหี้ยตายครั้งนี้ก็ตายพอแล้วแม่วันเนี้ย
อืม
อิ่มถ้ามึงรู้ตัวอีกทีว่าน้องโบกำลังเอาแขนเอาเข็มที่มึงตอนมึงนอน
ทุกวันนี้ก็โหทำอะไรกับกูไม่รู้เฮียเตะมั่งอะไรมั่ง
ผิวดูค้ำนะพูดอะไรใครหรือเปล่า
เฮ้ยใครตามมาเปล่า
เขากลับห้องไปแล้วอ๋อรอดไปผู้หญิงผู้หญิง
เอาล่ะ ผู้หญิงผู้ชาย <laughs> ผมสั้นผมยาว
ผมสั้นผมยาว
ปะบ่า
ผมสีทอง
สีดำเลย
ใส่แว่น
ไม่ใส่
ผมยาวไหม
เพิ่งพูดไป
เลยไปแล้ว
ปะบ้า
อะไรครับเนี่ย
ก็วันนี้เรียกหลอนได้นิดนึงเฮ้ยอย่าไปหลอนมากเลยเฮียนั่งกลัว
พอละ กลัว
มาเจอกันคลิปต่อไปครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะบ๊ายบาย
เย่